สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมโชคคนบ้านๆนะครับ วันนี้ ผมจะพา ท่านเพื่อนๆหรือสมาชิก ใน ห้องนี้นะครับ มาดูกล้วยไข่ของผมนะครับอายุครบ หกเดือนแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆหก หกเดือนแล้วนะครับเนี่ยกล้วยไข่นะ นี่ครับ นี่หกเดือนเต็มนะครับ เมื่อวานผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยไปนะครับ ใส่ละ ใส่ปุ๋ยต้นละหนึ่งกำมือนะครับ นี่ครับต้นเล็กนี้จะใส่ สูตร ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ นี่ นี่นะครับ หกเดือนนะครับเนี่ย การดูแลก็ไม่มีอะไรมากนะ ของผมไม่มีโรคนะ นี่ นี่นะครับ นี่ ใส่ปุ๋ยนะใส่ปุ๋ยรดน้ำ นี่นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ ดึงออกเลยนะครับนี่ครับดึง นี่เรียบร้อย ก็ตั้งไว้ที่โคน นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ครับมาดูอีกต้นหนึ่งนี่ครับต้นนี้ครับ โอ้ต้นนี้ใหญ่มากเลยครับเนี่ย ดูดูดูครับดูดู ต้นนี้เมื่อวานผมใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับเนี่ยเลือกใส่นะเมื่อวานนะครับของผม ใส่อยู่สองสูตรนะเพราะว่ามันอ่า ขึ้นความโตความสมบูรณ์ไม่เท่ากันนะมันมีต้นต้นใหญ่ต้นเล็กปะปนนะของผมนะมันไม่ไม่เสมอกันนะครับเนี่ยนี่นี่นี่ เหมือนต้นนี้ต้นนี้ต้นเล็ก <coughs> ผมก็ใส่สูตร ยี่สิบห้าจุดเจ็ดนะครับเนี่ย ส่วนไปอีกอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ผมใส่ สูตรเสมอนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ อาจจะยุ่งยากไปหน่อยนะแต่ก็จำเป็นนะครับเนี่ย ก็หิ้วไปสองถังเลยนะ เจอต้นเล็กเราก็ใส่ อ่ายี่สิบห้าจุดเจ็ดพอเจอต้นต้นใหญ่เราก็ใส่สูตรเสมอนะ เนี่ยครับ นี่ นี่นะครับ ร้อยห้าสิบต้นนะครับแปลงนี้นะ นี่ นี่นะครับ โอ้สูงมากเลยครับดูว่าใบใหญ่มากเลยดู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  นี่ นี่นะครับ นี่มาดูอีกต้นนึงนะครับนี่ ใหญ่มากแล้วครับต้นนี้ ต้นนี้ก็ได้ใส่สูตรเสมอไปนะ อ่าเพื่อนๆหรือท่านสมาชิกโปรดสังเกตนะมีหน่อเยอะมากเลยเนี่ยนี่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 นะ นี่นะ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมจะแต่งไว้ การไว้หน่อของผมนะผมจะไว้ข้างหน้านะเพื่อนๆนะอ่าเนี่ยดู จะไว้หน่อนี้นะเพื่อนๆไว้ข้างหน้านะ นี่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 อันนี้ไว้ได้นะเพื่อนนะ นี่ก็ผมจะไว้ อันนี้หนึ่งอันนะครับ แต่ส่วนที่เหลือนี้ก็ตัดออกหมดเลยนะแล้วก็ ข้างหลังอีกหนึ่งอันนะ นี่ นี่ครับนี่นี่นี่ จะไว้สองหน่อนะ ข้างหน้ากับข้างหลังนะเพื่อนๆนะของผมนะครับเนี่ยนี่ ที่เหลือก็ตัดออกหมดเลยหมดเลยนะเพื่อนๆเนี่ยแบบนี้อย่าทำไปแย่งปุ๋ยต้นใหญ่ต้นต้นต้นใหญ่นะ เนี่ยตัดออกหมดเลยนะ ก็ไว้ ข้างหน้าต้นหนึ่งข้างหลังต้นหนึ่งนะเพื่อนๆนะ อ่าข้างหน้าข้างหลังนะเพื่อนแล้วแต่เลยนะ จะไว้เอ่อ เอ่อข้างข้างหน้า หรือข้างหลังนู้นก็ได้นะ นี่ส่วนบ้านผมเนี่ย ทางนี้ทิศเหนือนะ ทิศเหนือทางโน้นทิศใต้ผมจะไว้เหนือใต้นะ ถ้าเพื่อนๆจะไว้ตะวันออกตะวันตกก็ได้นะเพื่อนนะ ครับเนี่ย แต่อย่าไว้เยอะเกินนะเพื่อนๆนะ ของผมปลูกระยะประชิดนะผมไว้ได้ สองหน่อนะ รวมทั้งต้นแม่ก็เป็นสามต้นนะ เห็นนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวจะเริ่มเริ่มผมจะ เข้าเดือนที่หกแล้วผมจะเริ่มไว้หน่อแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็จะไว้เหนือใต้นะของผมนะ นี่ ไว้สองต้นนะของผม นี่ครับสังเกตนะของผมจะต้นเตี้ยนะเพื่อนๆนะ เพราะผมไม่ตัดใบข้างล่างนี่ออกนะ ถ้าตัดออกเนี่ยมันมันจะทำให้ใบต้นกล้วยเราสูงนะนี่นี่นี่ นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกล้วยของผม สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สร้างจุดดีมีจุดเด่นเน้นจุดต่าง สวัสดีครับ